มาบำรุงใบหน้ากันนะคะเพื่อนๆ นี่น้องไฮยานะคะ ไฮยาทำให้หน้าใส ตึงนะคะ นี่จ้าใส่เหลาะปั๊มหนึ่งนะคะ วันไม่นิยมหยอดหน้าเนาะ วันจะเอามาทาใส่ฝ่ามือแล้วก็ชโลมนะคะ แล้ววอร์มเขาค่ะ เขาจะได้ทั่วผิวหน้านะคะ เวลาใช้ก็ยกหน้านะคะ ลูบยกหน้าขึ้นค่ะ นะคะ ให้ผิวรูขุมขนเรากระชับนะคะ อย่าลืมลงคอด้วยค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยนะคะ นี่เป็นครีมกลางวันนะคะ ที่สกัดจากน้ำมันมะกอกค่ะ ลืมเอาไม้พายนะ เห็นไหมเนื้อครีมของเขา ไม่ลืมไม้พายค่ะ ใช้มือนะคะ วันไม่แตะใส่หน้าเนาะ เพราะว่าครีมเขาจะหนาหน่อย ข้นหน่อย แล้วเรามาวอร์มนะคะ วอร์มใส่มือค่ะ เพราะเขาจะได้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วพอเราวอร์มครีมเขาก็จะร้อน เขาก็จะซึมเข้าผิวหน้าเราได้เร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็จะไม่เป็นจุดด่างนะคะ ถ้าเราเอามาวอร์มใส่มือก่อนค่ะ นี่จ้ากระชับใบหน้านะคะ เขาจะชุ่มชื่นอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ เวลาเรารองพื้น แป้งก็จะติดทนนานนะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดใจกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เขาซึมเข้าหน้าเร็วมากค่ะ